หนูนาพามาเบิงน้องหมาเฝ้าบ้านจ้า ว้าย ไปหาพี่นมเปรี้ยวไหม ไปกันเถอะ สวัสดีค่ะ มารับชมนะคะ ผู้ที่เฝ้าบ้านวันนี้นะคะ ได้แก่ มะขามกับขนุน
มะขามกับขนุนก็เฝ้าบ้านนะคะ
นะคะ ตัวผู้นะคะ ตัวผู้สีขาวลายดำน้ำตาลนะคะ ตัวเมียสีดำนะคะ ตัวผู้ก็จะตัวโตกว่านิดนึง กินเยอะด้วยนะคะ
รองเท้าขาว
เอา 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 นี่คือผู้เฝ้าบ้านประจำ อารมณ์ดีนะคะ เล่นกัน เอา เอา เอาลงไป เอาลงไปลูก เอาลงไป ได้ติดเหลืองครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอา เอา
เอาแล้ว
เอา เดี๋ยวยายติดเหลืองครับ ยายติดเหลืองครับ
ไม่ติด ไม่ติด
ตัวนี้มันจะขายาวดี ขายาวเหมือนพี่เปรี้ยวเลยนะครับ
ล้อกันนะคะ หยอกกันนะคะ
หยอกกัน
เอาหยอกกัน แหย่กันนะคะ แหย่กัน เอา อุ้ย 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 อุ้ย
กูไม่ยอม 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 มา มา มา
แหย่กันนะคะ
เอายอมกูหน่อยได้ไหมอ่ะ เอา กูไม่ยอม
ล้อกันเล่นนะคะ ล้อกันเล่นนะคะ
มีความสุขเนาะ
เขามีความสุขนะคะ พอเรามาดูเนี่ยเขาก็มีความสุข
เล่นให้เราดูเหรอ
เล่นกันให้ดูนะคะ
พอเราไม่อยู่ก็ร้องแงงแงงร้องไห้
ถ้าไม่อยู่น่ะ ไม่มีคนดูน่ะ ก็ร้องไห้นะ
ร้องไห้เสียงดัง
อันนี้หยอกกันเล่น
ตัวนี้ปีนกรงได้ด้วยนะแม่ ตัวขาวน่ะ ไปอยู่ในคอกนะ ปีนออกมาได้นะ มันร้องไห้แล้วก็ปีนออกมา จ๊ะ
จ๊ะเอ๋ กินถึงแม้กระทั่งผลไม้ก็กินนะคะ
บักหลาก็ยังไห้ดีแต่ว่า เฮ้อ บักหลานี่ บักหลานี่ บักตัวขาวๆนี่ไห้ดีดีเด้นี่ ปีนกรงก็เก่ง
เขากินหมากอะไรนะ หมากตะกบนะคะ อันนี้ชอบนอนให้พี่แกล้งอยู่เรื่อยนะคะ
หน้ามันเป็นตาฮักเนาะแม่เนาะ ตัวดำตัวขาวนี่เนาะ
หน้าเขามีราศีสามสีด้วย ก็เหนื่อยเลยนะ
หยอกกันแล้วก็เมื่อย
หยอกกันมากก็เหนื่อยนะคะ
<laughs>
ก็อยากแสดงนี่หว่า ก็อยากแสดงนี่หว่า อ้าว แสดงงิ้วกันนะ
อือฮึ
<laughs> ประลองกำลังกันนะคะ คือว่าตัวเมียนี่ก็พลังเยอะ ตัวผู้นี่จะปวกเปียบนะคะ
เมื่อกี้ตัวผู้หยอกอยู่นำ ตอนนี้ตัวเมียนำ เป็นพี่น้องกันนะคะ เขาเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
เอา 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 เอา
พี่นี่อ่อนนะคะ คือว่าออมแรง น้องนี่ไม่ออมเลย ซัดเอา ซัด
เอา กัดหู
กัดหูเลยนะ
เอา <laughs> กัดหูแล้วสะบัด
โอ้ย ล้อกันดึงหูกันเล่นนะคะ นี่ ดึงเบาๆ นะคะ
เอา เอา
ดึงเบาๆ นี่ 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 เอา ขี่เลย ขี่เลย
เอา เอา
เอา เอา ขี่เลย
ไอ้หนึ่งกระดิ่งหลุดแล้ว ไอ้หนึ่งกระดิ่งยังอยู่อยู่ เอา อยู่ทั้งสอง
อยู่ทั้งสอง ขยันแท้ๆ ตัวน้องนี่ ขยัน เอาชนะ
เอาไปแล้ว เอามุด
จะเอาชนะให้ได้ หยุดกันหน่อย หยุดกันหน่อย เออ คาบนั่นแหละ คาบไปเลย ถ้าเอาชะแลงขึ้นได้นี่ถือว่าเก่งนะ
ป๊าด เพิ่นสิไปกัดสะแลงขึ้นมา ยกสะแลง
จะยกสะแลงนะคะ จะยก
จะยกสะแลงแล้ว
แต่ยกไม่ขึ้นนะคะ ยกไม่ขึ้นเพราะว่ามันหนัก
เอาไปคาบอีหยังมาเนาะบัดนี้ อ้ายหนึ่งสิไปยกสะแลงบัดนี้ โอ้ เพิ่นสิแข็งแรงคือพ่อเพิ่นบ่ว่า ฮะ ดีจัง จ๊ะเอ๋ มาหา จ๊ะเอ๋ ไปหาพี่เปรี้ยวไหมฮะ ไปหาพี่เปรี้ยวเปล่า ไปเล่นกับพี่เปรี้ยวไหมครับ
นะ จะเอาไมค์ไปแล้วนะ จะเอาไมค์เจ้าไปแล้วนะ
อ้าว ไปเล่นกับพี่เปรี้ยวไหม มา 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 ดมพี่เปรี้ยวก่อนเด้อ ดมกลิ่นพี่เปรี้ยวก่อน ดมกลิ่น
เลีย เลีย
เลีย เลีย ดมพี่เปรี้ยวนะ อันนี้ ดมพี่เปรี้ยวหน่อยเร็ว ดมพี่เปรี้ยวหน่อย พี่เปรี้ยวอยู่นี่ พี่เปรี้ยวอยู่นี่ครับ
เร็ว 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 เร็ว
อ๋อ
เร็ว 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 โอ้ย น่ารักจังเลย เอามานี่ เร็ว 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 เร็ว
มา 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 ไปหาพี่เปรี้ยวไหม ไปหาพี่เปรี้ยวไหม
อย่าล้อผมเล่นนะครับ ผมโมโหนะครับ
ไปหาพี่เปรี้ยวไหมครับ จับหน่อย จับหน่อยครับ จับหน่อยเร็ว น่าจังจังเลย น่าจังจังเลยนี่ จับหน่อยเร็ว โอ้ย ทำไมน่าจังอย่างนี้เนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ
หน้าตุบๆ หน้าตุบๆ น่าจังจังเลย ไปหาพี่เปรี้ยวกันไหม ไปหาพี่เปรี้ยวกันไหม ไป ออกมาเร็ว ออกมาที่ไปเล่นเป็นเพื่อนพี่เปรี้ยวหน่อยเร็ว พี่เปรี้ยวอยากมีเพื่อน พี่เปรี้ยวอยากมีเพื่อนเร็ว เอ้ย นะคะ อ่ะ ดูน้องๆ ไปก่อนนะคะ น้องๆ เฝ้าบ้านค่ะ ขนุนกับมะขามนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักน้องๆ เฝ้าบ้านนะคะ ลืมเด้อค่ะ กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามพร้อมเด้อค่ะเด้อ